เงินเข้าเดือนนี้เปิดวันรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท แจ้งกลุ่มคนที่เหลือ ที่รับเงิน 10,000 บาท วันพฤหัสบดีวันที่ 21 นี้ กลุ่มไหนบ้างต้องทำอย่างไร กระทรวงการคลังแจ้งล่าสุด สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ล่าสุดวันนี้นะครับ วันอังคารวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 มีการประชุมครม.และ ล่าสุดมีการสื่อสารจากเพจไทยคู่ฟ้า กระทรวงการคลัง และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงพม.แจ้งกลุ่ม แรกกลุ่มคนพิการ จะมีสิทธิ์รับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 ที่ยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาท ซึ่งอาจเกิดจากบัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุ หรือข้อมูล ในบัตรไม่ถูกต้องครบถ้วน ให้รีบดำเนินการแก้ไข ที่ศูนย์บริการคนพิการซึ่งตั้งอยู่ในศาลาว่าการ ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ภายใน วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นี้ ส่วนคนพิการที่ขึ้นสถานะว่า ไม่มีช่องทางการจ่ายเงิน ให้รีบเปิดบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ภายในวันที่ 16 ธันวาคม 2567 หรือยื่นขอรับเบี้ยความเป็นผู้พิการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามทะเบียนบ้าน ภายในไม่เกินวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 สำหรับ ผู้ที่เคยรับเบี้ยความเป็นผู้พิการเป็นเงินสด ให้รีบไปติดต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามทะเบียนบ้านเพื่อขอรับเงินจากโครงการ นะครับนี้เป็นเงินสด 10,000 บาท และสำหรับกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่จะได้รับเงิน เดือนนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับสวัสดิการของรัฐและที่มีปัญหา อยู่ในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาท แล้วยังไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ รีบดำเนินการให้เรียบร้อย และบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากถูกปิด และบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้อง ต้องรีบดำเนินการ และที่สำคัญจะต้องรีบดำเนินการ ภายในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ หากดำเนินการแล้วทั้งสองกลุ่ม จะได้รับเงิน หลังเที่ยงคืน วันพุธที่ 20 จำนวน 10,000 บาททั้งสองกลุ่ม เป็นความคืบหน้า จากการแจ้งล่าสุดของกระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รีบดำเนินการแก้ไข2กลุ่มนี้ รับเงิน 10,000 บาทวันที่ 21 ที่ใกล้จะถึงนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ